เปรียบเทียบกับตัวเอง ตอนเมื่อ 7 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนทำ75 ปีที่แล้วกับ 76 ตอนนี้ ตอนนั้นเหนื่อยมากอะ
แต่คิดว่าข้อเสียของความต่างระหว่างเจนอะคือความเข้าใจไม่เท่ากัน
มันคือการซ้อมแบบหนักจริงๆอะหนักแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะป่าเถื่อน หนักแบบไปตรวจปัสสาวะ ปรากฏว่ามันคือ CPK มันคือออกกำลังกายหนักเกินไปจนกล้ามเนื้อสลายลงไปที่ไต ปกติลีดจุฬาซ้อมถามว่าหนักไหมหนักไม่เคยโกหกใครมาถามจะบอกตลอดว่าหนักแต่ต่อให้บอกใครก็ตามว่าหนักก็จะรู้สึกว่ามันจะเกินสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้เสมออยู่แล้วจริงๆแล้วงานบอลเนี่ยลีดจุฬาต้องทำอะไรบ้างมันมีหลายๆอย่างที่ต้องทำในงานเนาะเช่นอย่างแรกคือเราต้อง run stand run stand คืออะไรก็คือเป็นการนำเชียร์ตาม stand ต่างๆในสนาม ซึ่งสนามแปลว่ารอบสนาม ไม่ว่าจะแบ่งออกมาแล้วเป็นกี่ stand อะเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดในทุก stand เหมือนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเราไปไหนมาแล้วบ้างเราอาจจะเต้นมาแล้ว5 stand 10 stand แล้วมาเพิ่งมาถึงตรงนี้เขาก็ต้องไม่เห็นเราเหนื่อยนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำ2คือเรายังมีโชว์ที่เป็นเพลงช้าทั้งพิธีเปิดพิธีปิดช่วงพิธีการต่างๆแล้วก็เรายังมีการบูมช่วงบอลเข้าที่เป็นธรรมเนียมที่เราต้องทำ3อย่างนี้มัน require สภาพร่างกายที่ต่างกันถ้าจะให้จำแนกออกไปอะ run stand อะเราต้องการ stamina ก็คือความอึดของร่างกายเพราะมันต้องแบบไม่เหนื่อยจะเต้นอีกกี่ stand ก็ไม่เหนื่อยแปลว่าร่างกายน้องต้องมี stamina ต้องฟิตมากพอที่จะทำหน้าที่นั้นได้อย่างเต็มที่คนอาจจะมองว่าลีดจุฬาเขาแค่แกว่งแขนไปแกว่งแขนมาซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เลย มัน require ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากๆรวมไปถึง core body ด้วยที่มันจะต้องช่วยในการควบคุมความเคลื่อนไหวของร่างกายแปลว่ากล้ามเนื้อก็สำคัญมันก็เลยต้องตอบคำถามยาวแบบนี้ว่าทำไมลีดจุฬาถึงต้องซ้อมหนักขนาดนั้น
มันต้องเกริ่นไปก่อนว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงแล้วกัน เมื่อก่อนเรา เน้นความหนัก เน้นความ ให้น้องทำทำไปเหอะ คือพี่รู้ผลลัพธ์แต่น้องไม่รู้อะไรเลย คือน้องทำไปน้องจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่ๆ แต่ทุกวันนี้มันเหมือน มีการเปลี่ยนรุ่นหลังๆมา ทุกคนจะเริ่มใช้เหตุผลในการสอนมากขึ้น คือเหมือนเรารู้อะไรน้องก็ต้องรู้อย่างนั้นว่าสิ่งที่น้องกำลังจะทำทำไปเพื่ออะไร สิ่งที่พี่ต้องการจากน้องในการซ้อมสมัยก่อน ผลลัพธ์ในงานบอลที่ออกมาสวยออกมาดี ซึ่งแน่นอนว่ามันผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเข้มข้นในการซ้อมแล้วกัน ที่มันค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนัก แต่ถามว่าทุกวันนี้หนักไหมก็หนัก แต่ว่าวิธีการจะเปลี่ยนไป ด้วยการที่ว่าเราทำอะไรโดยมีเหตุผลมากขึ้น น้องต้องการจะทำอะไรมาคุยกันมาบอกกัน ซึ่งเชื่อว่าวิธีการเนี้ยที่เราเปลี่ยนมามันทำให้การซ้อมลีดจุฬาเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆ คุยกันได้พูดกันได้ เพื่อที่จะปรับการซ้อมเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ออกมาสุดท้ายแล้วมันยังดีเหมือนเดิม
ความรู้สึกตอนนี้สำหรับการเป็นพี่ปีแรกก็ตอนแรกแรกเลยอ่ะคือรู้สึกตื่นเต้น แต่ตอนเนี้ยด้วยความที่มันก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันก็เริ่มลงตัวแล้ว แต่ว่ามันมีความกดดันอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเราต้องทำให้น้องออกมาดีที่สุดเหมือนที่แบบว่าพี่เคยทำให้เราอะไรเงี้ยก็เลยแอบรู้สึกกดดันนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ในฐานะคนสอนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบยากทุกวัน เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกัน วิธีการสอนน้องแต่ละวันดีลกับน้องแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็ยังเป็นเรื่องอะไรสนุกสนุกตื่นเต้นทุกวันเพราะรู้สึกว่าวันนี้มาซ้อมน้องจะเจออะไรนะ น้องจะเป็นยังไงบ้างเพราะแบบทุกๆอย่างมันเกิดได้แบบทุกวันแบบมันไม่ซ้ำกันเลยแต่ละวันอะไรเงี้ยบางทีแบบรู้สึกว่าตัวเองวางแผนการซ้อมมาดีแล้วอะมันหน้างานมันอาจจะต้องเปลี่ยนก็ได้อะไรเงี้ยบางทีมันก็แบบต้องใช้แบบศิลปะในการสอนน้องขั้นสูงมากๆเหมือนกัน
แรกๆเลยผมว่ามันยากมากหมายถึงแบบ 75 มันมีคนที่เหมือนเป็น lead ตอนปี 1 แล้วพอปี 2 ต้องเป็นพี่ หรือแบบผมเองเนี้ยผมยังไม่ได้เรียนจบ ช่วงอายุเรากับน้อง 76อ่ะมันใกล้กันมาก ในขณะที่เหมือนเราตอนอยู่กับพี่ๆตอนที่เราเป็น 75ครับคือพี่เขาโตกว่าเรามาก เรารู้สึกว่าเราต้องฟังเขาอยู่แล้ว พี่ทุกคนคือแบบอยู่กับงานบอลมานาน เราก็จะรู้สึกว่าวิธีการที่เรา treat พี่หรือแบบเรารู้สึกกับพี่มันเป็นแบบหนึ่งแต่พอปีเนี้ย76 ก็มีหลายๆคนที่อยู่ปี 4 อยู่แบบรุ่นเดียวกับผมเลย ซึ่งหลายคนอ่ะโตกว่า 75 บางคนอีก มันเลยทำให้เหมือนแบบแรก ๆ ก็วางตัวกันไม่ค่อยถูกว่าแล้วเราจะแบบต้องวางตัวยังไงเราต้อง treat 76 แบบขนาดไหนเหมือนแบบเป็นน้องขนาดนั้นไหมหรือว่าเรา treat เขาเป็นเพื่อนหรือว่าเราต้องแบบพูดยังไงเนี่ยมันยากมากตอนแรกๆแบบเราหาวิธีการวางตัวกันแบบงงๆแต่เหมือนพอผ่านไปสักพักมันก็เริ่มแบบจับทางถูกเลยครับคือขณะเดียวกันเราก็เข้าใจ 76 ว่าแบบความรู้สึกของการซ้อมลีดครั้งแรกอ่ะมันแบบมันงงๆมันแบบมันก็ทำตัวไม่ถูกมันก็จะมีความยากในการปรับตัวอะไรเงี้ยช่วงใกล้ๆงานบอล75 เราโดน train มาหมดแล้วแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบ เราต้องทำให้ได้คุณภาพนี้ แล้วช่วงแรกที่เราสอนน้องอ่ะมันก็จะมีบางครั้งที่เรารู้สึก expect ว่าแบบเขาต้องทำให้ได้เหมือนเราวันงานบอลซึ่งแบบจริงๆมันเป็นไปไม่ได้มันเพิ่งจะ week แรกอะไรเงี้ยแต่พอเราเป็นพี่ปุ๊บเราเห็น reaction ของแบบ76ทุกคนอ่ะเราบางคนคือ ผมแบบ ไหวจริงไหมรอดใช่ป่ะแบบเฮ้ยเราต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบบางคนมันมาไม่พร้อมกันบางคนช่วงแรกๆซนมากแบบเหมือนเขาต้องปรับตัวเยอะอะไรเงี้ยเราก็ลุ้นมากว่าแบบจะไหวไม่ไหวจะไหวไม่ไหวมีหลายรอบมากที่แบบปรึกษากับพี่ๆโตๆว่าแบบทำยังไงดีอะไรเงี้ยรอดไหมพี่ๆเขาให้คำแนะนำมาว่าแบบแบบรอดต้องใช้เวลาแบบนี้ต้องค่อยปรับอย่างนี้อะไรเงี้ย
เรื่องที่หลายคนไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับลีดจุฬาก็คือลีดจุฬาทำงาน 2 ปี ซึ่งมันต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย ปีที่เป็นน้องคนอาจจะเรียกว่าเป็นเบื้องหน้า แต่พอผ่านไปแค่ปีเดียว ต้องมาเป็นเบื้องหลังแบบเต็มที่ก็คือเราเรียกกันว่าพี่ปีติด ซึ่งพี่ปีติดเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตอนทำงานคัดก็คือเป็นคนคัดน้องมา แล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนหลัก แต่มันไม่ใช่แค่นั้น มันคือการดูแลความสุขสบายของน้องๆ เตรียมเรื่อง PR คือจากคนที่อาจจะไม่รู้อะไรเลย ต้องมารู้เรื่องการทำคอนเทนต์ การ เป็น AE คุยกับสปอนเซอร์ การดีลกับผู้ใหญ่ทำเรื่องเอกสาร เป็นภาระของพี่ปีติดทั้งหมด ซึ่งหลายคนไม่ได้รู้อยู่แล้ว แต่มันเป็นจุดที่ต้องทำและส่งต่อ มันคือการเสียสละทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำหรือเคยคิดว่าทำไม่ได้ในอีก way หนึ่งตอนเป็นน้องอาจจะเคยคิดว่าเต้นไม่ได้จะทำยังไงให้สวยแบบพี่พอเป็นพี่งานที่ไม่เคยทำการยกกล้องถ่ายการตัดต่อคอนเทนต์การทำต่างๆอาจจะเคยคิดว่าทำไม่ได้แต่พอเป็นพี่อ่ะมันต้องทำเพื่อให้น้องได้สิ่งที่แบบดีที่สุด อย่างโค้เป็นรุ่น 73 เนาะตอนเป็น 73 เรียนปี 3 พอขึ้นปี 4 ก็ทำรุ่น 74 ก่อนที่จะหายไป 5 ปี ตอนนั้นเราก็เหมือนทำตามที่พี่ๆส่งทอดมาว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้มันควรจะเป็นแบบนั้นมันก็จะมีความเข้มของมันเห็นได้จาก 74 74 ก็จะวินัยดีแหละหลายคนเข้าวงการไปก็ได้รับ feedback ว่าลีดจุฬาสอนมาแล้ววินัยดีแน่นอนในการแบบว่าไปทำงานต่างๆที่แบบมีคนเยอะๆอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนก็เชื่อแหละว่า pressure อย่างเงี้ยมันช่วย push คนมันช่วยทำให้คนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งมันดีขึ้นได้ในเวลาอันสั้นแบบที่ไม่มีวิธีอื่นทำได้แต่พอได้มาทำ75 76 มีการคุยกันใหม่หลังจากหายไป 5 ปีเราก็รู้สึกว่าหรือมันมีวิธีอื่นๆที่สามารถทำได้นอกจากแค่การใช้ pressure ด้วยความที่พี่ๆก็แยกย้ายกันไปเติบโตมากขึ้นอีก 5 ปีพอกลับมาทำมันก็มีมุมมองต่อโลกที่เปลี่ยนไปมีมุมมองที่พร้อมจะ approach น้องที่ห่างออกไปอีก 5 ปี 10 ปีเปลี่ยนไปด้วยซึ่งกลายเป็นว่าพอปรับแล้วว่ามันก็ได้มูดการซ้อมที่ดีขึ้นได้น้องที่แบบมีความสดใสมีความ lively มากขึ้นเราก็เลยเห็นว่าจริงๆมันไม่ต้องใช้ pressure อย่างเดียวก็ได้มันมีวิธีอื่นๆที่รวมกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ
ที่ไม่เหมือนกันแล้วกันอาจจะด้วยเป็นแบบแผนการซ้อมที่ไม่เหมือนกันแน่ๆซึ่งคิดว่าแบบปัจจุบันเนี้ยก็ดีกว่าเพราะว่ามีการวางตารางมาว่าแต่ละวันเนี่ยเราอยากได้อะไรจุดเป้าหมายเราอ่ะคืออะไรเพื่อให้น้องทำได้เมื่อก่อนมันอาจจะเลือนลางตอนนี้เจนเนี้ยก็อาจจะชัดเจนกว่าคิดว่าเป็นข้อดีแล้วกันแต่คิดว่าข้อเสีย ของความต่างระหว่างเจนอะคือความเข้าใจไม่เท่ากันที่อาจจะโตมาในเจนที่มันไม่เหมือนกันอะมันเลยทำให้พื้นฐานความเข้าใจว่าเราทำสิ่งนี้เพราะอะไรอะเลยไม่เท่ากัน ความทุ่มเทอยู่ที่ความเข้าใจเราอาจจะถูกมาแบบเข้มงวดมากกว่าไม่ได้มีโซเชียลมีเดียนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราอ่ะไม่ซับซ้อนมากกว่าไม่ได้ตั้งคำถามพี่พูดอะไรมาเราก็แค่รู้สึกว่ามันคืออันนี้แหละแล้วเราอ่ะเลือกที่จะทำสิ่งนี้แล้วเราก็ให้ใจมันเลยอาจจะดูง่ายกว่าแต่คือน้องๆอ่ะเราไม่ได้มองว่าเขาไม่ให้ใจเราแต่คือเขาแค่มีคำถามมากกว่าเราเพราะว่าเขาอาจจะมีหลายๆอย่างที่เขาเห็นที่สมัยก่อนไม่มีอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาอาจจะมีคำถามในใจที่เราอาจจะตอบเขาได้ยังไม่ตรงพอมากกว่า รู้สึกแบบทำไมกูไม่เกิดช้าหน่อย <laughs> จะได้เจออะไรที่มันมีเหตุผลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารวมๆแล้วก็จะรู้สึกว่าก็คงดีอ่ะคือรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเราก็ต้องพัฒนาดีไม่ดีไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันก็มีสิ่งที่เราลองกับ74 75มาแล้วมันก็อาจจะไม่ work แล้วเราก็มา adapt มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติของการเติบโตที่มันจะต้องหาวิธีทำงานกันไปเรื่อยๆวิธีอาจจะไม่ work ก็เอาข้อเสียมาดูว่าไม่ work เพราะอะไรแล้วก็ปรับกันไป เราคิดว่ามันเหมือน baby boom อะเลี้ยงลูกเด็ก Gen Y เลี้ยง Gen Z หรือ Alpha หรืออะไรเงี้ยเราคิดว่ามันไม่เหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อนอะเหมือนพ่อแม่เราที่เป็น baby boom อย่างเงี้ยเขาไม่คิดเล็กคิดน้อยเขาไม่มานั่งคิด detail แล้วแต่เขามีเป้าหมายให้เราเขารักเราเขาคิดดีอยู่แล้วเราอะผู้เติบโตมาโดยการที่ตั้งคำถามไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีเวลาจะตอบเราด้วยซ้ำ <laughs> สมัยเราเนอะมันก็เลยทำให้พอมาเป็น gen เนี้ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเราที่เป็นแบบ Gen Y อย่างเงี้ยเราก็จะไม่อยากทำในสิ่งที่เราไม่ชอบหรือเราอาจจะอยากทำที่ดีขึ้นมันก็เหมือนการทำงานปกติอย่างที่เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้คือเราก็แค่เจอไม่ชอบก็ไม่ทำแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆอ๋อยกตัวอย่างได้เหรอก็กระดิกนิ้วก็ไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยกระดิกนิ้วเท้าอ่ะก็ไปวิ่งซึ่งแบบใส่รองเท้าใส่รองเท้าได้ไงอ่ะใส่รองเท้าวิ่งอ่ะแต่แบบกระดิกนิ้วเท้าก็แบบกระดิกนิ้วเท้าไปวิ่งอย่างเงี้ยคือแบบหรอก็ได้ ซึ่งจริงไหม จริง ทั้งหมดทั้งมวลนี้สาบานว่าไม่โกหกเลย
ดิมว่าถ้าเป็น physical อะโอเค แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของอารมณ์แรก ๆ ก็ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับบางคนที่แบบว่าค่อนข้างจะ break down นิดนึง มีการร้องร้องไห้ไปเต้นไปเหมือนกันช่วงแรก ๆ แต่ว่าเหมือนน้องก็พยายามจะดิวกับตัวเองมามากขึ้น ต่อให้น้ำตาไหลก็ยังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็น้อยลง อาจจะปรับตัวไม่ได้ดิมว่า เหมือนคาดหวังมาแล้วว่าจะเหนื่อยแต่เหนื่อยกว่า beyond ไปอีกอะกว่าที่คาดหวัง ซึ่งดิมว่ามันเป็นปกติ มีเมฆปกคลุมบนหัวตั้งแต่มาแบบความสดใสในวัน final หายไปทุกคน ขอพูดเป็นคนที่รอดดีกว่าจะมีไมค์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจกิกิที่ใจสู้มากพี่แก้อะไรคือได้ค่ะได้ค่ะไปก่อนทำได้ไหมไม่รู้แต่หนูตอบได้ค่ะไปที่ผู้ชายเลยผู้ชายเนี่ยต้าซิงด้วยความที่ชีน่าจะเป็นเด็กแบบเด็กคิดบวกเด็กอารมณ์ดีนิดนึงตาม character ชีจะไม่คิดเยอะเวลาซ้อมก็คือมาซ้อมพี่สั่งก็ทำอะไรอย่างนี้แทนคุณเนี่ยมีความสู้แต่ว่าจะมีความแบบคิดเกี่ยวกับเพื่อนเยอะแต่ว่าชีสู้ชีอยากแบบให้รุ่นชีไปด้วยกันได้โอโซนก็โอเคดูมีความอดทนแต่ว่าก็จะดูรู้ว่าดื้อแหละแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงอาการมากต่อหน้าดีมละกันจริงๆผู้ชายอ่ะไม่เชิงเป็นแบบ sadness ขนาดนั้นแต่ว่าเป็น feel แบบงอแงทำไม่ได้อย่างที่บอกแบบทิ้งแต่ถ้า sadness อีกคนเลยช่วงแรกๆอีก2คนผู้ชายคือพีทกับอาร์มคือไม่เอาแล้วคือไม่ไหวแล้วคือไปเลยคือลอยไปไกลแล้วแบบพี่พยายามดึงกลับมาแล้วแต่ยากมาก เปรียบเทียบกับตัวเองตอนเมื่อ7ปีที่แล้วแล้วก็ตอนทำ75ปีที่แล้วกับ76ตอนนี้ ตอนนั้นเหนื่อยมากอะ ดิมดาวมากอะดิมดิ่งเลยอะแบบ ที่บอกว่าน้องมีเมฆบนหัวคือดิมเป็นอย่างนั้นอะดิมเคยผ่านมาก่อนดิมเลยรู้ว่าเลยเข้าใจความรู้สึกนั้นแต่คือตอนนั้นคือมันมากกว่านี้แบบทั้งระยะเวลาการซ้อมอะที่น้องซ้อมแค่แบบรุ่นที่แล้ว60ใช่ปะรุ่นดิมซ้อม111ดิมร้องไห้ทุกวัน แบบทุกวันจริงๆอะ ดิมงองแงมากดิมไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะว่าก่อนดิมจะก้าวเข้าสนามอะแม่ดิมแทบจะลากดิมเข้าสนามอะ ทั้งระยะเวลาการซ้อมแล้วก็ทั้งวิธีการซ้อมความหนักอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะคูณ2ไปเลยอะตอนนั้นมันเลยเหมือนแบบดิมทำใจไว้แล้วนะว่ามันจะเหนื่อยแต่อันนี้คือมันเหนื่อยกว่าที่ทำใจมามันเลยแบบช็อกอะทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งจิตใจอะเหมือนแบบร่างกายมันไม่ค่อยได้มันไม่ได้ค่อยๆพัฒนาขึ้นแต่มันแบบปุ้งอยู่ต้องทำให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอุ๊ร่างกายก็เจ็บใจก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยแบบยากไปหมดเลยส่วนเมื่อปีที่แล้วที่เรามีการปรับหลายๆอย่างให้มันเข้ากับ ยุคให้มันเข้ากับน้องมากขึ้นอะดิมรู้สึกว่ามันดีกับน้องมากขึ้นนะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแต่ว่าเสี้ยวหนึ่งของหัวใจเล็กๆ เสี้ยวหนึ่งของหัวใจมันก็รู้สึกว่า อิจฉาเนาะ แบบ อิจฉาจังเข้าใจทั้งหมด เข้าใจถึงวิธีการเข้าใจเหตุผลเข้าใจทุกอย่างที่พี่ทำที่เราทำให้น้องแต่ก็อดอิจฉาไม่ได้ อดน้อยใจไม่ได้คือเอาจริงๆพอเป็นน้องอ่ะมันคือสิ่งที่เราแบบพร้อมที่จะ treat แล้วก็แบบไปน้องแต่พอเป็นพี่ที่มันไม่รู้จะรุ่นติดไหมหรือมันจะเป็นพี่ที่โต ที่มันจะดูแลน้องอ่ะมันเหนื่อยกว่ามากเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ซ้อมแต่คือมันต้องทำทุกอย่างแล้วมันก็ต้องคุยกับพี่ซึ่งบางทีมันคือการทะเลาะอ่ะมันก็เลยแบบมันหลายความรู้สึกมากบางทีมันก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่อยากทำแล้ว ทำไมเราไม่ได้อย่างนี้วะ พี่โอน้องจังทำไม เราไม่ใช่น้องพี่แล้วหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบ น้องได้อันนี้ด้วยเราไม่เห็นได้เลย ดิมว่าถ้าพูดตอนเนี้ย75ก็จะยังไม่เข้าใจแต่ว่าถ้า75ได้ดู <laughs> ดิมว่าการเป็นพี่อ่ะหมายถึงว่าน้อยใจอ่ะเป็นเรื่องปกติมันเป็นอารมณ์เราห้ามไม่ได้แต่ว่าดิมว่าถ้าเรารู้ตัวเร็วอ่ะโอเคเรารู้ตัวนะว่าเราน้อยใจอยู่แต่เราก็สามารถเข้าใจตัวเองได้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงน้อยใจแต่ดิมว่า75ตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดแหละ อยากบอก75ว่า <laughs> เหมือนที่เคยบอกอะแบบว่ารัก75มากจริงๆแล้วอะแค่ไม่ได้ค่อยพูดแล้วก็ต่อให้75จะมี76อะ75ก็จะมีดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรที่น้อยใจ อะไรที่ยังไม่เข้าใจตอนนี้เราเชื่อว่าถ้า75ได้เป็นพี่อีกปีหนึ่งเราได้ทำงานอะ75จะเข้าใจมากขึ้นจะเข้าใจเราแล้วก็จะเข้าใจพี่ทุกคนมากขึ้น อยากให้ อยู่ด้วยกันอย่างนี้ก่อน แล้วน้องน่าจะเข้าใจพี่ๆแล้วก็เข้าใจเราแล้วก็รักน้อง มากๆจากใจจริง แบบที่เรารัก
ในยุคเก่าอ่ะมันคือการซ้อมแบบหนักจริงๆอ่ะหนักแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะป่าเถื่อน หนักแบบไม่คิดชีวิตอ่ะผลที่ได้รับอ่ะมันคืออาการบาดเจ็บสภาพร่างกายที่มันเกิน limit ของบางทีอาจจะเป็นเรื่องของมนุษย์หรือสภาพจิตใจที่ มันลงลึกไปถึงเป็นบาดแผลทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างพอเราโตขึ้นเนาะสมัยนั้นเราเด็กแหละก็ยอมรับแล้วสังคมอ่ะมันก็ยังไม่ได้ตื่นรู้ขนาดนั้นเนาะเราถูกปลูกฝังมาแบบนี้เราก็ทำตามพอเราโตขึ้นเรามองย้อนกลับไปอ่ะไม่ใช่แค่น้องที่ suffer นะคนสอนอ่ะก็ suffer นะแล้วทำไมถึงต้องใช้วิธีนี้ล่ะบางเหตุการณ์ที่มันแบบ turning point มากๆอ่ะก็อย่างเช่นที่ใหญ่มากๆอ่ะคือตอนเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วตอนปี 70 มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าน้องที่ปัสสาวะสีผิดปกติสีเข้มผิดปกติเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยณวันนั้นก็ไม่มีใครรู้หรอกมันคืออะไรนึกออกไหมน้องก็ไปหาหมอไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่ามันคือ CPK มันคือออกกำลังกายหนักเกินไปจนกล้ามเนื้อสลายลงไปที่ไตซึ่งเลเวลที่น้องเป็นอ่ะคือก็อันตรายขนาดที่อาจจะไตวายได้ เฮ้ย นึกออกไหมเพราะว่าสมัยนั้นต้องบอกว่าสมัยนั้นน่ะวิทยาศาสตร์การกีฬามันไม่ได้แพร่หลายขนาดทุกวันนี้เนาะทุกวันนั้นคนยังไม่เข้าใจเรื่องการกินเวย์เลยยังไม่รู้เลยว่าการออกกำลังกายที่ถูกต้องคืออะไรอะไรเงี้ยพอเราได้รู้อะเราก็เลยแบบรีบปรึกษาพี่ๆหมอที่เรารู้จักว่าสิ่งนี้คืออะไรมันคือยังไงพอเรารู้แล้วแบบเฮ้ยอันตรายเราก็เลยให้น้องอะไปตรวจให้หมดเลยปรากฏว่าค่า CPK สูง8คน ถึง9คนที่ไปถึงจุดที่ต้อง admit เป็นเรื่องใหญ่โตเหมือนกันเพราะว่าอาจจะพูดตรงๆอ่ะเราเองก็ช็อกเพราะเราไม่รู้มันช็อกด้วยความไม่รู้เนาะเพราะว่าเราทำมานานแล้วมันไม่เคยมีปัญหาใช่ไหมซึ่งมันไม่ได้แปลว่าทำมานานจะไม่มีปัญหาถูกปะอันนี้ก็เป็น learning เหมือนกันในยุคนั้นก็เกิดการพูดคุยกันเกิดขึ้นคุยจริงจังคุยทั้งสายวิทยาศาสตร์การกีฬาคุยทั้งกับอาจารย์คุยทั้งกับหมอมีการแบบรวมหัวกันเลยว่าเราทำไม่ถูกอยู่หรือเปล่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันใช่หรอนึกออกไหมก็ตั้งคำถามกันเยอะก็อันนั้นเป็น turning point ที่ใหญ่ที่สุดทำให้เราอ่ะยิ่งต้องกลับมาดูเลยว่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะมันใช่หรือเปล่า
ส่วนตัวแล้วอะสิ่งที่ได้จากลีดจุฬามันไม่ใช่ได้แค่เพื่อนอะมันคือได้ที่เป็นเราทุกวันนี้เราได้ครอบครัวมาอีกคนนึงซึ่งมันมีเป็นร้อยคนเนาะไม่ต้องร้อยคนก็ได้ที่คิดเหมือนกันแต่แค่มีแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่คิดเหมือนกันอะเราก็อยู่ต่อได้แล้วอะ
ในการมาเป็นลีดจุฬาของน้องๆในแต่ละรุ่นน่ะคือเราเห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากที่กว่าน้องจะแต่ละรุ่นจะผ่านไปได้สุดท้ายแล้วเรามองเห็นบางอย่างที่น้องได้ไปจากตรงนี้จริงๆก็คือมันไม่มีใครหรอกที่อยู่ดีๆจะมายืนยกแขนเป็นแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือว่าเต้นอะไรเงี้ยวนๆไป 5-6 ชั่วโมงมัน unlock บางอย่างในตัวของน้องเองแล้วในฐานะที่เราเป็นพี่เรามองเห็นตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่น้องอ่ะสามารถเอาไปใช้ได้ต่อจริงในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นการทำงานพอมัน unlock ตรงนี้สิ่งที่มันเราไม่ไหวหรอกกับตรงนี้แต่พอเรามาผ่านตรงนี้ไปแล้วอะในใจมันจะเปลี่ยนมุมมองไปว่าไม่มีอะไรหรอกที่เราทำไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าน้องที่มาผ่านการเป็นลีดจุฬาจะได้อันนี้ไป
ไม่แปลกใจนะว่าหลายๆคนจะมาบอกว่ายังทำอะไรเดิมๆอยู่เลยซึ่งเรา happy นะเพราะว่าคนยังรู้สึกว่านี่ยังคือลีดจุฬาอยู่อะยังไม่ได้เสียตัวตนของการเป็นลีดจุฬาไปแต่ถ้าทีมหลังบ้านเองเราจะรู้ว่าอ๋อเนี่ยไม่ใช่ลีดจุฬาแบบเดิมแล้ววิธีการทำงานเราเปลี่ยนหมด mindset ที่เรามองต่องานของเราเองแม้กระทั่งการฝึกซ้อมที่เราคุยกันมาว่าโอ๊ยเราเปลี่ยนนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามองไปที่เป้าหมายใหม่ว่าลีดจุฬาในยุคปัจจุบันจะต้องเป็นยังไงเราว่าปีที่แล้วอ่ะเราทำ ก็ทำไว้ได้ดีประมาณนึง ปีที่แล้วเราพิสูจกับตัวเองแหละว่ายังอยู่และยังอยู่ได้และอยู่ได้ดีด้วยมันยังมีคนที่สนใจอยู่มันแค่หายไป5ปีมันแค่ไม่มีพอกลับมาปุ๊บมันยังมีคนที่รอติดตามเราอยู่นะแล้วเราสามารถนำเสนอในมุมใหม่ๆให้เขาเห็นได้โดยที่เขาไม่รู้สึกว่านี่คืออะไรแปลกปลอมของลีดจุฬาซึ่งเราว่าเราก็ประสบความสำเร็จนะถ้าคนจะบอกว่าทำไมลีดจุฬายังทำอะไรเดิมๆอยู่เลยอะในมุมเราฝั่งนึงเรา happy นะว่าเขายังรู้สึกว่าเป็นลีดจุฬาอยู่ไงแต่ในมุมนึงเรารู้สึกว่าอ้าวแต่ว่าเรายังอยู่ไง